ฮัลโหลสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆมามานะคะ มาเด้อพี่น้องนะคะนี่นะคะ น้ำตกเนื้อนะคะ น้ำตกเนื้อนะคะ ตำทั่วนะคะ พี่น้องตำทั่วในสวนนี่นะคะเพื่อนเนาะหั่นข้าวโพดนึ่งนะคะนี่เนาะหั่นให้คุณสาไป ไปอันฝักหนึ่งนะนี่หั่นนะเพื่อนไม่ใช่กัดนะคะเพื่อนหั่นหั่น หั่นออกจากฝักให้แกนี่ข้าวสวยนะคะเพื่อนเนาะเดี๋ยวเรามาจอยกันเลยนะคะนี่เนาะเฮ็ดเองทุกอย่างนะคะเพื่อนเฮ็ดเองทุกอย่างนะคะเนาะ บอ แซ่บตามมีตามเกิดพี่น้องนะคะ มีแค่นี้ก็กินแค่นี้นะคะ มาเด้อยศศักดิ์นะคะ ฮัลโหลสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะมามานะคะ มาจอยกันนะคะเพื่อน น้ำตกเนื้อนะคะ น้ำตก น้ำตกแซ่บแซ่บนะคะ นี่เนาะ มีแค่ไหนก็กินแค่นั้นนะคะเพื่อนเนาะเอ้ยน้ำตกเนื้อก็อร่อยแล้วเพื่อน วันนี้เนื้อไม่ไม่ไม่ใช่เนื้อที่เป็นเนื้อติดมันนะเพื่อน ก็ จะ ไอ้นี่นะนิดนึงนะเพื่อนเออพี่ปายชอบกินเนื้อติดมันไหมพี่น้อง อืม แซ่บ แซ่บคือเก่า อืม ตำบักทั่ว ทั่วในในสวนกรอบๆพี่น้อง นี่ อืม เพื่อน อากาศร้อน <coughs> อากาศที่ออสเตรเลียนี่ วันนี้ร้อนร้อนพี่น้อง อ่าครึ้มครึ้มฝนทั้งวันเนี่ย แต่ว่าอากาศอบอ้าวมาก ในบ้านเปิดแอร์แต่ว่า เสียงโทรทัศน์มันดังพี่น้อง ก็เลยออกมากินข้างนอก ชอบหน้าหนาวมากที่สุด อยู่ที่เมืองนี้ ประเทศนี้ชอบหน้าหนาว ไม่ทรมาน <laughs> อืม หน้าร้อนอ่ะอึดอัด กินไปบ่นไปอีกแล้วนิสัยเดิม อืม บอกไปสั้นละนะคะมันห้อน Did eat uh, <clears throat> beef salad? Beef salad is a Thai beef salad. Is nice. We call เนื้อน้ำตก Salad snake bean salad. Spicy. Come to join me everyone. ทำอาหารสอง ทำอาหารสองรอบพี่น้อง ทำอาหารอาหารให้คุณสารอบหนึ่ง ให้ทำอาหารคุณสาเป็นสเต็กนะ สเต็กเนื้อแล้วก็อ่า mashed potato แล้วก็ นึ่งผักนอนเพื่อน ก็มีนึ่งเนี่ยอาหารนึ่งข้าวโพด แล้วก็นึ่งแครอทแล้วก็นึ่งอ่า ผักอ่า ถั่วลันเตาเนาะอืม กินกับสเต็ก กินเกลี้ยงตับเลยได้พี่น้อง เพื่อนบอกว่า mashed potato วันนี้อร่อยมาก อาหารฝรั่งพี่ไม้ก็กินได้นะ mashed potato จะให้กินบ่อยๆไม่อร่อย เป็นคนชอบอยู่บ้านเพื่อน นี่เรื่องจริงนะ อยู่บ้านทำอาหารกินเองชอบชอบอยู่บ้าน เออ ชอบอยู่บ้านทำอาหารกินเอง ถ้าไปเที่ยวไปเที่ยวโน่นไทยมันของกินเยอะเพื่อน ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ แมงวันไหม แมงวันเยอะมากเพื่อน เดี๋ยวพี่ไม้ต้อง ขอ รีบกินก่อนนะคะเพื่อน ถ้าเกิดมีโอกาสดีๆนะคะเดี๋ยวเราจะ พามาทำคลิปดีๆนะคะแล้วเจอกันคลิปหน้านะคะวันนี้ต้องไปคอลเดอร์นะคะเดี๋ยวต้องรีบกินนะคะสวัสดีค่ะ